ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเพื่อพิจารณาคัดเลือกรางวัลคุรุสภา ประจำปี 2568 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ของนายเอกชัย บำรุงแคว้น ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายเอกชัย บำรุงแคว้น ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูน เกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2513 ปัจจุบัน อายุ 55 ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกดนตรีศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการ ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 เมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2542 ณ โรงเรียนวัดบ้านแสลงพง สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 ณ โรงเรียนบ้านบุงช่วย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต 2 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาในการปฏิบัติงานด้านการบริหารทั้งสิ้น 15 ปี
การให้การศึกษานั้น คือการแนะนำส่งเสริมบุคคล ให้มีความเจริญงอกงามในการเรียนรู้ การคิดอ่านการกระทำตามอัตภาพของตน โดยมีจุดมุ่งหมายในที่สุด ให้สามารถนำเอาคุณสมบัติทั้งปวงที่มีในตัวออกมาใช้ ให้เป็นประโยชน์ เกื้อกูลตนเกื้อกูลผู้อื่นได้ โดยสอดคล้องไม่ขัดแย้งเบียดเบียนกัน เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันเป็นสังคมเป็นประเทศได้ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตวิทยาลัยวิชาการศึกษาพิษณุโลก 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2516 โรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูน ตั้งอยู่เลขที่ 301 หมู่ 3 ตำบลสำเภาลูน อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ภายใต้การบริหารงานโดย นายเอกชัยบำรุงแคว้น ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวกสิยานินบุญลีประสิทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 23 คน ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 213 คน การบริหารจัดการศึกษา น้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา สู่การมีงานทำมีอาชีพ โดยใช้นวัตกรรม MSL-HAPPINESS MODEL การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้านคือ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี
โยบายด้านการศึกษาดังกล่าว และแผนยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคนในทุกมิติ และทุกช่วงวัยให้เป็นคนดี เก่ง และมีคุณภาพ โรงเรียนมัธยมศรีลำเภารูนจึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การมีงานทำมีอาชีพ โดยใช้นวัตกรรม MSL-HAPPINESS Model
MSL-HAPPINESS Model ร่วมกับวงจรเดมมิ่ง PDCA และชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC มาดำเนินการทั้ง 3 ด้าน ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานคือ 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน 2. ด้านกระบวนการและการจัดการ 3. ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีกระบวนการในการทำงานดังนี้ ขั้นที่ 1 การวางแผน Plan ผ่านนวัตกรรม M Management การบริหารจัดการ โดยผู้บริหารครูชุมชน นักเรียน ร่วมกันวิเคราะห์ SWOT ศึกษาและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การมีงานทำ มีอาชีพ โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนรักงาน สู้งาน ทำงานจนสำเร็จ การจัดกระบวนการเรียนและกิจกรรมให้ผู้เรียนเรียนรู้การทำงาน ให้สามารถเลี้ยงตัวและเลี้ยงครอบครัวได้
สำหรับรูปแบบการดำเนินการนวัตกรรม MSL Happiness นั้นนะคะ ประกอบไปด้วยตัวแรกค่ะ M Management นะคะ ก็คือการบริหารทรัพยากรที่เกี่ยวข้อง ประกอบไปด้วยคนงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ เพื่อให้การดำเนินการนั้นเกิดประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด S Service เพื่อให้การทำงานทุกส่วนนั้นเกิดความคล่องตัว L Leader เพื่อให้ผู้เรียนนั้นเป็นคนดี คนเก่งและมีคุณภาพ ตามคุณลักษณะ Happiness ไปสู่การมีงานทำและมีอาชีพค่ะ
ขั้นที่ 2 การลงมือทำ Do ผ่านนวัตกรรม S Service S1 Staffing การบริหารทรัพยากร โดยจัดคนให้ถูกต้องกับงาน ความถนัดและความสามารถ S2 Society การให้บริการกับสังคม การทำงานร่วมกับชุมชน หน่วยงานอื่น หรือสังคมออนไลน์ S3 Sufficiency การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา พระบรมราโชบายด้านการศึกษา มาเป็นหลักในการปฏิบัติและการทำงาน โดยดำเนินการผ่านกิจกรรมหลักและกิจกรรมย่อยดังนี้ 1. กิจกรรมตามหลักสูตร โดยการบูรณาการให้ทุกกลุ่มสาระ จากกระบวนการเรียนการสอนที่น้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา สู่การมีงานทำมีอาชีพ 2. โรงเรียนจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สู่การมีงานทำมีอาชีพดังนี้ 2.1 โรงเรียนจัดโครงการศึกษาดูงานด้านอาชีพให้กับนักเรียน โดยศึกษาดูงานและเรียนรู้ทักษะการสานสื่อกก 2.2 โรงเรียนจัดกิจกรรม โครงการที่ส่งเสริมการมีงานทำและอาชีพ ให้กับนักเรียนทุกคน ประกอบด้วย 1. โครงการสหกรณ์ MSL To be Number One 2. โครงการ To be Number One 3. โครงการสถานศึกษาพอเพียง 4. โครงการฟอร์บอลสร้างสรรค์เสริมทักษะอาชีพ 5. กิจกรรมผลิตภัณฑ์ To be Number One สู่อาชีพ ขั้นที่ 3 การตรวจสอบเช็ค ผ่านนวัตกรรม S Supervision การกำกับติดตาม การดูแล ให้คำปรึกษา การอำนวยการเพื่อให้การทำงานดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระบันทึกหลังสอน สะท้อนผลการสอน ประเมินผลและสรุปรายงานผลการดำเนินโครงการหรือกิจกรรม ขั้นที่ 4 การปรับปรุงพัฒนา Action ผ่านนวัตกรรม S Selection of Prototype การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นต้นแบบ โดยการนำผลการประเมินจากการกำกับติดตาม มาปรับปรุงพัฒนา หรือคัดเลือกแบบอย่างที่ดีต่อไป จากผลการดำเนินกิจกรรม ส่งผลสำเร็จดังนี้ 1. Leadership of Director ภาวะผู้นำของผู้บริหาร โค้ชการสอนงาน ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร 1. นายเอกชัยบำรุงแคว้น ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศรีสัมภาลูนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ 1.1 รางวัลผู้จัดการทีมนักกีฬาฟอร์บอลชาย โรงเรียนมัธยมศรีสัมภาลูนได้รับถ้วยรางวัล การแข่งขันรายการ PTT ฟอร์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 ถึง 2567 ระดับประเทศ 1.2 รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 1.3 ได้รับรางวัลกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปี 2566 จากสมาคมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย 1.4 รางวัลครุสดุดีประจำปี 2567 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา จากครุสภากระทรวงศึกษาธิการ 1.5 โล่รางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย 1.6 รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดรางวัลระดับดีเยี่ยมอันดับที่ 1 ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 1.7 รางวัลผู้จัดการทีมนักกีฬาเปตอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาเปตองประเภทเดี่ยวชายเดี่ยวหญิง และทีมหญิง ในการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2567 1.8 รางวัล Smart Director ประจำปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ 1.9 รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษารางวัลเกียรติยศระดับดีเด่น ประจำปี 2567 2. นางสาวกสิยานินบุญลีประสิทธิ์ ได้รับรางวัลรองผู้บริหารดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ประจำปี 2567 2. Leadership of Teacher ภาวะผู้นำของครู Friendship มิตรภาพ ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลผลงานที่เกิดขึ้นกับบุคลากร ผลงานรางวัลระดับประเทศ ประเภทกีฬาฟอร์บอลชายและหญิง โรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูน ที่ส่งผลให้นักเรียนได้รับถ้วยรางวัลรายการ PTT ฟอร์บอลชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ดังนี้ รางวัลครูผู้ฝึกสอนและผู้ช่วยฝึกสอนทีมนักกีฬาฟอร์บอล ประกอบด้วย นายโชคดีผู้มาลา นางสาววาสนาสุขกลมใส และนางสาวดลยาเงางาม รางวัลเจ้าหน้าที่ทีมนักกีฬาฟอร์บอล ประกอบด้วย นางพันชิตาปัญญาเอก นายเสมือนมูลดับ นางสาวดลยาเงางาม นางสาวนิสากรนิสังรำ นายกันกมลรักกุศล นางสาววาสนาสุขกลมใส ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 นางพันชิตาปัญญาเอกได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และเหรียญทองแดง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รายการคิดเลขเร็ว AMAT และซูโดกุบุรีรัมย์ครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2567 ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผลงานรางวัลระดับจังหวัดจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ประกอบด้วย 1. รางวัล Smart Teacher มัธยมศึกษาสุรินทร์ 2. รางวัล Best Practice การนำเสนอผลงานด้านสื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอน 3. นางสาวดลยาเงางาม เป็นผู้ฝึกสอนนักเรียน ทีมนักกีฬาเปตอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาเปตองประเภทเดี่ยวชายเดี่ยวหญิง และทีมหญิง ในการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2567 Leadership of Student ภาวะผู้นำของผู้เรียน Happiness มีความสุข ส่งผลให้ ผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ผลงานระดับนานาชาติ นักเรียนโรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูนได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันประเภทกีฬาฟอร์บอลในรายการต่างๆ ดังนี้ 1. รายการการแข่งขันกีฬาฟอร์บอลชิงแชมป์โลกที่เมืองอุปซอลา ประเทศสวีเดน ผลการแข่งขันได้ลำดับที่ 15 ของโลก 2. รายการการแข่งขันกีฬาฟอร์บอล Women Floorball AOFC Cup 2022 ในวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ณ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ผลการแข่งขันกีฬาฟอร์บอลทีมชาติไทย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ฟอร์บอลหญิงแห่งเอเชีย 3. รายการ US Team Floorball Open Desert Field Competition ประจำปี 2566 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง 4. กีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ กรุงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูชา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน 5. รายการ 2023 Ordos Cup Asian Oceania Floorball Tournament and First AOFC Club Championship ประจำปี 2566 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ผลงานระดับประเทศ 1. นักเรียนรางวัลพระราชทานปีการศึกษา 2566 นางสาวชมพูเนกศรีสวัสดิ์ได้รับรางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสถานศึกษาขนาดเล็ก 2. รางวัลด้านกีฬาฟอร์บอล ทีมนักกีฬาฟอร์บอลโรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูน ทั้งประเภททีมชายและทีมหญิง ได้รับรางวัลในการแข่งขันกีฬาฟอร์บอล รายการ PTT ฟอร์บอลชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีพุทธศักราช 2565 ถ้วยรางวัลชนะเลิศประเภททีมหญิง และรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภททีมชาย ปีพุทธศักราช 2566 ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ประเภททีมชาย และรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภททีมหญิง ปีพุทธศักราช 2567 ถ้วยรางวัลและรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภททีมชายและทีมหญิง 3. รางวัลรายการคิดเลขเร็ว AMAT และโดยดูโกบุรีรัมย์ครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2567 ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ เด็กหญิงดารันพัฒน์อุปคุตได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขัน AMAT ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นางสาวลักษมีลำดวนหอม และนางสาวปิ่นมณีใจบุญ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขัน AMAT ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนายธนาพงษ์จันพา สามารถต่อยอดอาชีพ โดยขายของออนไลน์ มีเงินเก็บมากกว่า 200,000 บาท จากผลสำเร็จทั้ง 3 ด้าน สู่ความสำเร็จของโรงเรียน Smart School ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ผลงานที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนมัธยมศรีสัมพอลูน มีผลงานและรางวัลระดับประเทศ ดังนี้ 1. รางวัลสถานศึกษาพอเพียง 2. ผ่านการประเมินภายนอกจากสมศ รอบการประเมิน พุทธศักราช 2566 ถึงพุทธศักราช 2570 และมีผลการประเมินระดับดีเยี่ยมทั้ง 3 มาตรฐาน 3. รางวัลชมรม To Be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2567 จากกรมสุขภาพจิต 4. รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 5. รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2565 และระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 6. สถานศึกษาที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานปีวันชมเชย ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2566 7. ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียลระดับ 3 ดาว ประจำปี 2566 ผลงานด้านทักษะทางกีฬาและสุขภาวะของผู้เรียน ประเภทกีฬาอื่นๆ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 8. ผลงานรางวัลระดับภาค ได้แก่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 9. โรงเรียนมัธยมศรีสัมพอลูน เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับโรงเรียนอื่น หน่วยงาน องค์กรภายนอกมาศึกษาดูงานด้านต่างๆ คือ ด้านการดำเนินงานของชมรม To Be Number One ด้านโรงเรียนที่มีผลงานสถานศึกษา รางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก 10. โรงเรียนมีผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับคุณภาพ AA และประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ระดับผ่านดีเยี่ยม
เราจะมุ่งมั่นทุ่มเท
เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนา สู่การมีงานทำ
มีอาชีพ
อย่างยั่งยืน